สวัสดีครับ ผมบ่าวกรครับ มื้อนี้พามาเที่ยว อยู่ บุรีรัมย์ครับ อำเภอโนนดินแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น อนุสาวรีย์ชัย <laughs> อนุสาวรีย์ เราสู้ครับ อนุสาวรีย์เราสู้ นี่คือ เอกลักษณ์นะครับของ ถนนเส้น ละหานทรายตาพระยานะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยู่แถวนี้ก็น่าสิรู้ประวัติการสร้างนะครับ สำหรับท่านที่บ่เคยรู้นะครับ อาจสิขึ้นผ่านมาทาง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขึ้นผ่าน อำเภอโนนดินแดงเข้ามาเนี่ยนะครับเห็นเห็นอนุสาวรีย์นะครับ อนุสาวรีย์ นะครับ อาจสิบ่ฮู้จักประวัติเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้มาสิมาเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆเนาะพี่น้อง อนุสาวรีย์นะครับ เราสู้เนี่ย เขาสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์วีรกรรมของ ตำรวจทหารพลเรือนครับ ที่ซอยกัน สร้างเส้นทางยุทธศาสตร์ ระหว่างอำเภอตาพระยากับอำเภอละหานทราย นะครับ ซึ่งสมัยแต่ก่อนเนี่ย ที่เป็นเขตอิทธิพลของ คอมมิวนิสต์ นะครับคอมมิวนิสต์สิมี อิทธิพลอยู่แถวแถวติดชายแดนนี่ หลายครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิเฮ็ดให้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์หายไปก็คือการ สร้างถนนสาย ละหานทรายตาพระยา นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ นะครับเริ่มสร้างตั้งแต่สมัยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ใช้เวลาห้าปีแปดเดือน นะครับกับเส้นทางเส้นนี้พี่น้อง มีผู้ที่เสียชีวิตนะครับจากการสร้างเส้นทางเส้นนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดคนนะครับแล้วก็มีผู้ที่บาดเจ็บอีกสองร้อยยี่สิบสองคนนะครับ ตัวเลขเขาเอ่นว่าตัวเลขประวัติศาสตร์นะครับ ที่สามารถสร้างเส้นทางตัวนี้ได้ ซึ่งผมเองนะครับก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่อยู่บ้านป่าไม้ นะครับอยู่บ้านป่าไม้ ตั้งแต่สมัยเขา เฮ็ดเส้นทางนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ในป่านะครับอยู่ในป่าน่าสิเป็นทางพุ่นละซับคะนิ่งพุ่นละครับ ทหารเขาสิสร้างเส้นทางเขาก็ไล่มาร่วมกันครับไล่ร่วมกันแล้วก็มาสร้างเป็นหมู่บ้านป่าไม้บ้านแรกนะครับบ้านที่สองกับบ้านคลองโป่งคลองหินลำลังล่องหนองเสม็ดไปจนถึงเขตแดนลุ่งเขาช่องตะโก นะครับโอ้สมัยแต่ก่อนเนี่ยรับรองนะครับ พี่น้องผู้ใดที่อยู่ท่านสมัยนั้นเนี่ยสิฮู้ว่าโอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับ ยามแลงลงมาเนี่ย อยู่คืออยู่ในสนามรบพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงข้าม ตรงข้ามอ่าข้างเลยไปนะครับ เป็นโรงเรียนร่มเกล้านะครับ โรงเรียนร่มเกล้านี่คือ แต่ก่อนน่ะสิเป็น ค่ายทหารปืนใหญ่นะครับ เวลาเขายิงกันเนี่ยเขาจะยิงไปเขาลูกเนี่ยครับเขาลูก ระหว่างสองลูก อยู่บ้านป่าไม้นะครับ ตรงนี้ ตรงเนี้ยคอมมิวนิสต์อยู่หลาย นะครับ เวลาเนี่ยเขายิงปืนใหญ่ไปเนี่ยนะครับเขาเขาอยู่ข้างล่างนะอยู่อยู่บ้านป่าไม้เนี่ยครับ เวลาเขายิงปืนใหญ่ไปเนี่ยเขาสิเหลียวเห็นแสงป๊บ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 แล้วก็ตกตุ้มตุ้มเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ทั้งบ้านเขาไม่ได้อยู่ทั้งบ้านนะครับ เวลาค่ำเนี่ย บ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาสิมีหลุมเพาะนะครับ มีหลุมให้ มีหลุมอยู่ใต้ ใต้ล่างบ้านนะครับพอค่ำลงก็สิเขาไปอยู่ในหลุมนั่นแหละนะครับ แต่ เวลาเขายิงปืนยิงหยังไปเขาก็สิมาเคออกมาจอบมามาเหลียวเบิ่งนะครับ ว่าลูกปืนมันไปตกไสนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นที่สุดนะครับ ที่ ที่เคยพ้อในสมัยสมัยเด็กๆนะครับ ช่วงช่วงนั้นนะอายุกันนะอยู่ประมาณสัก สิบกว่าๆนะครับ สัก สิบสอง สิบสามปีนะครับโอ้โหบรรยากาศพี่น้องนะครับ มันบ่แม่นมีแต่ลูกปืนที่ ที่ที่ยิงลงไปนะพี่น้อง เพราะว่าคือว่านั่นแหละทางเส้นนี้มัน ต้องต่อสู้กับอิทธิพลของคอมมิวนิสต์นะพี่น้องเนาะ บ้านป่าไม้นะครับ ก็สิมีค่ายทหารอยู่ อยู่ ข้างข้างหน้าหมู่บ้านนะครับบ้านคลองโป่งก็สิมีค่ายทหารอยู่คลองหินก็สิมีค่ายทหารอยู่นะครับ พอค่ำลงแค่นั้นแหละพี่น้อง แค่ แสงมืดลงเนี่ย คอมมิวนิสต์ก็สิมาโจมตี นะครับ โอ้ยเสียงปืนตุ้มตามตุ้มตามระเบิดนะอย่างน้อยๆก็ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเลยจังสิเงียบถอยล่างขึ้นไป นะครับ เป็นจังสั้นทุกมื้อนะครับ ตั้งแต่ มาสร้างหมู่บ้านอยู่ นะครับ จน จนใช้เวลาถึงห้าปีจังสิแล้วนะครับ แต่ว่าในระหว่างห้าปีนี่โอ้โหพี่น้องนะครับ กว่าสิผ่านมาได้เนี่ยถือว่า ถามถามอีหลีว่าเข้าอยู่ในเหตุการณ์เขายานบ่มันกลายเป็นการตื่นเต้น ตื่นเต้นที่สนุกสนาน ฟังได้ยายจุดเสียบ่ว่ามื้อนึงนะครับ เหตุการณ์มันจบไปเนี่ย มันรู้สึกเหงาแบบผิดปกตินะครับ <laughs> นะครับ เพราะว่าเฮาอยู่ท่ามกลาง เอ่อ ซ้ำสมรสมรภูมิสงครามไปนะครับ เลยเฮ็ดให้เฮาเนี่ย จังไดล่ะมันรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาพี่น้อง นะครับเหตุการณ์ที่มันเกิด ระหว่างที่เฮามาอยู่ห้าปีนะครับกับหมู่บ้านป่าไม้เนี่ยข้างล่างนี่แหละครับ ซึ่งทาง ทางลงไปเนี่ยจะเริ่มต้นจาก ที่จริงอ่ะเขาเฮ็ดมาจากคุณหลานหารทรายพุ่นแหละนะครับ แต่ว่าหลักๆอีหลีที่มันหนักหนาสาหัสอีหลีก็คือช่วงนี้แหละช่วงลงเขาลงไปนะครับ ลงเขาลงไปถึงคุณน่ะ ทางเส้นนี้มาอยู่ใหม่ๆพี่น้องที่เล่าให้ฟังนะครับ เอ่อ มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยตอนที่เขาเกณฑ์มาอยู่ใหม่ๆเนี่ย เขาสิ ปลูกบ้านให้เด้พี่น้องนะครับปลูกบ้านให้นะครับเป็นล็อกเป็นล็อก ปลูกบ้านเป็น มุงหญ้ามุงหญ้ามุงหญ้านะครับเป็นบ้านมุงหญ้าแต่ก็พออยู่อยู่ครับ อ่าข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเฮาขึ้นมารับเด้เฮาขึ้นมารับอยู่ค่ายค่ายทหารค่ายทหารสมัยก่อนก็น่าสิอยู่ก็น่าสิอยู่แถวโรงพยาบาลนั่นแหละครับโรงพยาบาล โรงพยาบาลโนนดินแดงแถวนั้นแหละครับเขาไปรับ ไปรับ ข้าว อาหารอีหยังพวกนี้เขากินนะครับเพราะว่าช่วงแรกมาอยู่ที่นี่เนี่ย แม้แต่ลงออกข้างทางยังบ่ได้เลยพี่น้องนะครับ กับระเบิดเอ้ยยังเอ้ยนี่ สุดยอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่แบบ รัฐบาลเลี้ยงนะครับอยู่จน จนเขาเฮ็ดทางเสร็จพุ่นนะ จังสิได้ทำมาหากินครับเขาแจกที่แจกทางก็ทำมาหากินจน ฮอดปัจจุบัน นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะพี่น้องถ้าสิเว้ารายละเอียดเรื่องของความสนุกตื่นเต้นโอ้โหนะครับ ผู้ใดที่อยู่ บ้านป่าไม้นะครับบ้านโน่นนี่ ยังบ่ปานใดนะครับเพราะว่าบ้านโน่นนี่บ่แม่นสมรภูมิพี่น้องมันอยู่ด้านเทิงไปนะครับแต่จากบ้านป่าไม้ไปถึง <coughs> อ่าลำลองคลองหินนั่น ก็ ผมว่าถ้าถัดจากบ้านป่าไม้ไปเนี่ยก็ยังสิบ่ปานใดนะครับแต่บ้านป่าไม้เนี่ยคือสมรภูมิอีหลีเพราะว่า หมู่บ้านที่อยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีเขาทั้งสองข้างอ้อมอยู่นะครับและเขาฝั่งฝั่งทางเนี่ยมันสิเป็นฐานของคอมมิวนิสต์ นะครับเพราะนั้น มันมันเป็นแอ่งเนาะเขาอยู่ตรงแอ่งเนี่ยเวลาเขายิงลูกปืนใหญ่มากก็จะเห็นนะครับเวลาเครื่องบินนะครับเครื่องบินมาถิ่มระเบิดเนี่ยก็จะเห็น นะคือจัง สมัยก่อนเขาสิฮู้จักแต่เครื่องบินคอกหมูคอกหมูนะมันสิมันสิมีโตเครื่องบินแล้วข้างหลังมันสิเป็นคือคอกหมูเนี่ยครับ โอ้ยมันมายิงเนี่ยครับเวลามันสิยิงมันสิเซินขึ้นพอเซินขึ้นปุ๊บมันเจิดปุ๊บเนี่ยสิเห็นควันออกตึ๊ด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 ดังพลืด ไปตืดไป เวลามันมันทิ่ม ระเบิดเนี่ย มันเห็นลอยตั้งแต่กลางหมู่บ้านเฮาอยู่เด้ลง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 ตุ่มไปเนี่ย นะครับเป็นภาพแบบ จังนะมันติดตาติดใจนะครับถามว่าย้านบ่ มันก็มันก็บ่ย้านนะบ่รู้สึกย้านเพราะเฮารู้อยู่ใน ตำแหน่งที่มันนี่เลยก็บ่ย้าน นะครับมันเป็นกายการ ตื่นเต้นไปครับตื่นเต้นนะครับพอสงบไปก็รู้สึกว่ามันเงียบเหงา นะครับ มันบ่คือจังสมัยที่ตื่นเต้นเลยนะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ อัดวิดีโอนะครับอาจสิยาวบ่ได้เพราะว่าเรา บ่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยว วิดีโอหน้าต่อไปก็อาจสิคุยกันเรื่องรายละเอียดว่ามันเกิดอิหยังขึ้นนะครับถ้ามีผู้ใดอยากรู้อยากเม้นจังซี่เดี๋ยวเฮา ถ่ายทอดแล้วก็ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน นะครับ ส่วนผู้ใดที่ อยู่ ใกล้ๆนะครับแถบ ทางผ่านเนาะ สุรินทร์ศรีสะเกษอีหยังมื้อนี้นะครับผ่านมาทางนี้อยากสิท่องเที่ยวอยากสิลงมาเที่ยวก็เชิญได้นะครับมาศึกษาประวัติเส้นทางที่เฮาแล่นลงไปลงมานี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ